สวัสดีครับนักศึกษากลับมาเจอกันใน unit ที่ 3 แล้วนะครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับ เช่นเดียวกันกับทุกๆบทนะครับ บทนี้เราก็จะแบ่ง part ต่างๆ ออกเป็น 4 part นะซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียน reading 1 นะครับ แล้วก็มี grammar in focus นะจะมีอีก 2 tense ที่จำเป็นต้องรู้ โอเคไหมครับ แล้วก็มี skill in focus นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วย reading comprehension ทั้ง 4 อันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักศึกษาครับกลับมาเจอกับคลิปของ unit ที่ 3 นะครับ เราเริ่มด้วย World Wide Waste นะครับขยะนะรอบโลกเลยนะครับ เหมือนเดิมครับนะฮะในบทนี้มันก็จะมีเรื่องราวที่เราจะต้องนะครับเรียนรู้อีกมากมายนะครับ มีคำถามนะนำเรื่องก่อนเริ่มเรียนอยู่ 2-3 ข้อที่นักศึกษาจะต้องนะตอบคำถามให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนเนาะนะครับคำถามแรกนะครับครูถามว่า What do you usually do with waste นะ usually do ก็คือปกตินะสม่ำเสมอนะเราทำอะไรบ้างกับ waste คำนี้เจอมาตั้งแต่unit ที่ 1 แล้วนะก็คือเรื่องของขยะนั่นเองใช่ไหมครับ ปกติแล้วเราจัดการกับขยะในบ้านเรือนของเราเองอย่างไรบ้างนะอย่างไรบ้าง ข้อ 2 ข้อ 2 How can we deal with waste smartly นะ deal with แปลว่าดำเนินการหรือจัดการกับบางสิ่งบางอย่างนะในที่นี้ก็คือ how อย่างไรใช่ไหมฮะเขาถามว่าคุณจัดการอย่างไรกับขยะ จัดการอย่าง smartly นะอย่างชาญฉลาดด้วยนะจัดการอย่างชาญฉลาดด้วย มีวิธีการจัดการยังไง บางคนฝังกลบ บางคนนำไปรีไซเคิลไหม บางคนนำไปทำเป็นปุ๋ยนะหมักอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นขยะสดใช่ไหมครับ ข้อ 3 Have you done anything that is good for waste management นะ management แปลว่าการบริหารจัดการนะการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเคยทำอะไรที่มันดีต่อการจัดการขยะไหมนะต่อการจัดการขยะไหมนั่นเป็นคำถามเบื้องต้นที่นักศึกษาจะต้องตอบคำถามก่อนที่จะเริ่มเรียนไปด้วยกันเนาะนะครับ ในบทนี้มาดูว่าเป้าหมายของครูนะครับต้องการอะไรบ้างนะต้องการอะไรบ้างนะอันดับแรกเลยก็คือนะ identify นักศึกษาเจอคำนี้มาตั้งแต่unit 1เนาะก็คือการระบุหรือชี้เฉพาะ นักศึกษาต้องสามารถชี้หรือบอกให้รู้ว่าอะไรคือ transitional words นะอะไรคือ transitional words นะซึ่งเราจะได้เรียนต่อไปว่ามันคืออะไรเนาะมันคือคำเชื่อมที่ใช้ใน paragraph นั่นเอง ในย่อหน้าหนึ่งๆนะอาจจะมีหลายคำมากนะใช้อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันที่สองนอกจากสามารถ identify แล้วนะอันที่สองต้องสามารถ use ได้ก็คือต้องสามารถทำไมครับ ใช้งานจริงได้ ต้องสามารถใช้งานจริงได้ ระบุอย่างเดียวบอกชนิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องสามารถทำไมครับนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือนะครับสองเป้าหมายสำคัญที่เราจะเจอนะเราจะเจอใน บทนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มด้วย reading 1 ก่อนแล้วกันนะฮะ reading 1 เป็นบทนำเรื่องนะ ดูซิว่านะบทที่ 3 ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของขยะรอบโลกนี้นะครับ มันมีเนื้อหาที่มาที่ไปยังไงบ้าง นักศึกษาดูในหนังสือพร้อมกันนะครับ ย่อหน้าแรก Sweden imports waste import เจอแล้วครับ import แปลว่าเรามี import กับมีอะไรนะครับ export นะ import กับ export นะ export แปลว่าการส่งออก เพราะฉะนั้น import ก็จะแปลว่าการนำเข้า สวีเดนมีการนำเข้า waste นะขยะ from its neighbor นะ neighbor ก็คือเพื่อนบ้านจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะ นั่นคือประเทศอะไรครับ Norway Norway นะสวีเดนนำเข้าขยะจากประเทศนอร์เวย์นำมาทำไม to fuel fuel เอามาเป็นเชื้อเพลิง เอามาเป็นเชื้อเพลิงในโครงการที่ชื่อว่า Waste to Energy Program นะโครงการที่ชื่อว่า Waste to Energy ก็คือขยะเพื่อพลังงานนะขยะเพื่อพลังงานนะเขาบอกว่าสวีเดน which sources sources แปลว่าแหล่งที่มา แหล่งที่มา almost half its electricity electricity ก็คือเรื่องของไฟฟ้า เกือบจะครึ่งหนึ่งของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ come from renewable renewable แปลว่าพลังงานทดแทนหรือพลังงานยั่งยืน โอเคไหมครับ เพราะนั้นแหล่งที่มาของประเทศสวีเดน เกือบครึ่งหนึ่งของพลังงานไฟฟ้า มาจากพลังงานทดแทนหรือพลังงานยั่งยืน was one of the first countries นะครับ เป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ to apply ที่มีการ apply เจอแล้ว ประยุกต์ใช้นะปรับใช้นะนำมาใช้นั่นเองนำอะไรมาใช้ a heavy tax on fossil fuels in 1991 heavy tax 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 แปลว่าภาษี มีการใช้ภาษีที่ heavy ที่ทำไมครับ หนักมากๆ ก็คือเก็บภาษีแพง เก็บภาษีในอัตราสูงมาก เก็บภาษีอะไร on fossil fuels นะ fossil fuel fossil ก็คือซากพืช ซากสัตว์ fuels ก็คือเชื้อเพลิงนะมีการปรับใช้นะภาษีที่มีค่า หรือว่ามีนะครับการอัตราการเก็บในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตั้งแต่ปี 1991 เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เชื้อเพลิงที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์หรือฟอสซิลเนี่ยก็จะต้องถูกภาษีค่อนข้างแพงนั่นเองนะครับ Sweden's recycling system แปลจากหลังไปหน้าเนาะ system แปลว่าระบบ ระบบการ recycle apostrophe s แปลว่าของสวีเดนนะระบบการ recycle ของสวีเดน is so successful successful แปลว่าประสบความสำเร็จ มันประสบความสำเร็จนะ that only less than 1% less than น้อยกว่า 1% น้อยกว่า 1% of its household waste household waste ก็คือขยะตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับ has been sent to landfill last year landfill แปลว่าการฝังกลบนะ landfill แปลว่าการฝังกลบ เพราะฉะนั้นนะระบบการจัดการขยะของสวีเดนเนี่ยนะครับเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก มีขยะทำไมครับ น้อยกว่า 1% นะของขยะที่จัดการเนี่ยนะครับ ถูกนำไปฝังกลบ เพราะนั้นน้อยมากเขาแทบจะจัดการขยะได้เกือบ 100%นะเกือบ 100% The problem is that ปัญหาเกิดครับ The problem is that now the country ก็คืออะไรนั่นเอง สวีเดนใช่ไหมครับ does not have enough waste to produce energy นะ enough แปลว่าเพียงพอ เติม not เข้าไปพอไหม ไม่พอ เพราะฉะนั้นเขามีขยะไม่พอในการ produce energy ในการผลิตพลังงาน ในการผลิตพลังงานนะ โครงการประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็เลยทำให้ไม่มีขยะนะ ที่จะใช้ในการผลิตพลังงานอย่างเพียงพอนั่นเอง However, however ประโยคต่อมานะ ใช้กรณีที่ 2 ประโยคแสดงความขัดแย้งกันนะ อย่างไรก็ตาม they have recently found a solution solution แปลว่าหนทางในการแก้ปัญหา recently แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้ find found found แปลว่าค้นพบ เพราะฉะนั้นแปลโดยรวมก็คือ เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาค้นพบแนวทางในการแก้ปัญหาแล้ว แนวทางในการแก้ปัญหาแล้ว มาดูว่าเขาแก้ปัญหายังไงนะ กรณีที่ขยะมีไม่พอนะย่อหน้าต่อมา Sweden has recently begun verb to have เห็นไหมฮะ ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะ present perfect tense แน่นอนนะครับ สวีเดนเมื่อเร็วๆนี้ได้เริ่มที่จะ import import แปลว่านำเข้า เจอเป็นครั้งที่ 2 แล้ววันนี้นะนำเข้า about 800,000 tons of trash from Norway นะ 800 แปลตามตัวนั่นก็คือ 800 800 บวกด้วยพัน800 พันก็คือเท่าไหร่ครับ 800,000 ตัน 800,000 ตันจากประเทศนอร์เวย์นะจากประเทศนอร์เวย์ For the Norwegians นะ Norwegian ก็คือชาวนอร์เวย์ It is more expensive more expensive ก็คือมีราคาแพงนะ มันต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากในการ burn the trash there นะ ในการเผาขยะทิ้ง there ที่นั่น ที่นั่นก็คือที่ไหนฮะ ที่นอร์เวย์นะ ที่นอร์เวย์ เพราะฉะนั้นมันใช้นะมูลค่าสูงมากในการจัดการขยะที่นั่น They found they คือใคร they ก็คือ Norwegian นะ they ก็คือ Norwegian They found it cheaper นะเขาพบว่ามันมีค่าใช้จ่าย cheap แปลว่าถูกเนาะ เติม er เข้ามาก็เป็นขั้นกว่า cheaper ก็คือถูกกว่า มันถูกกว่ามากเลยในการ export ส่งออก their waste to Sweden นะในการส่งขยะออกไปยังประเทศสวีเดน In the process ในกระบวนการนี้นะในกระบวนการขนส่งในกระบวนการส่งออกขยะนี้นะครับนอร์เวย์ซึ่งเป็นเจ้าของขยะนี่นะฮะจะต้อง pay Sweden จะต้องเป็นคนจ่ายเงินให้กับประเทศสวีเดน to take the waste from their land ให้ขนขยะออกไปจากพื้นที่ของเขา and Sweden gets electricity and heat นะสวีเดนได้อะไรครับสวีเดนได้หนึ่งได้ electricity ได้ไฟใช้สองได้พลังงานความร้อนโอเคไหมครับ ขยะนะขนมาจากประเทศนอร์เวย์แต่ชาวนอร์เวย์เป็นคนจ่ายโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสวีเดนไม่มีอะไรต้องเสียเลยนะไม่มีอะไรต้องเสียเลยนะไปดูย่อหน้าต่อไป This management นะ this management management manage แปลว่าการบริหารจัดการเติม ment ment เข้าไปเป็นคำนาม This management การบริหารจัดการที่ว่านี้มัน works นะเราใช้ทับศัพท์นะมัน works มันได้ผล really well ค่อนข้างดี for Sweden สำหรับประเทศสวีเดน since นะเนื่องจากว่า it uses waste to produce energy นะมันใช้แหล่งขยะต่างๆเนี่ยนะครับในการผลิตพลังงาน It is one of a few countries นะครับมันเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศ in the world ในโลกนี้ that uses waste to make energy ที่ใช้ขยะในการผลิตพลังงาน ในการผลิตพลังงาน ต่อนะครับ At the moment ในตอนนี้ ในตอนนี้ landfilling landfilling เจอแล้วเมื่อกี้ก็คือการฝังกลบ การฝังกลบนะ landfilling การฝังกลบ Remains เท่ากับ still S T I L L still แปลว่ายังคงนะ remains ก็คือยังคงเป็น the main way the main way วิธีการหลักๆเลย of getting rid of สามคำเลยนะ แปลว่าการกำจัดนะกำจัดนะกำจัดนะรู้จักเนาะไม่ใช่จำกัดนะ แต่เป็นกำจัดนะครับกำจัด trash in most European countries นะครับในประเทศแถบยุโรป เพราะนั้นวิธีการฝังกลบเนี่ยนะครับยังเป็นวิธีการหลักๆเลย ที่ประเทศในแถบยุโรปเขาใช้ But new move นะ move ก็คือการเคลื่อนไหวในที่นี้ก็คือกระแสนะแต่กระแสโปรแกรมหรือกระแสโครงการที่ชื่อว่า Waste to Energy Program เนี่ยนะครับ has been introduced ถูกนำไปนำเสนอ หรือทำให้เป็นที่รู้จักในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่อิตาลี โรมาเนีย บัลแกเรีย แล้วก็ลิทัวเนีย โอเค เพราะนั้นก็จะเริ่มมีความทำไมครับ กว้างขวางนะเผยแพร่มากยิ่งขึ้นในการจัดการขยะโดยการนำขยะกลับมาเป็นแหล่งพลังงานนะครับ แทนที่จะนำไปทำไมครับ ฝังกลบอย่างเดียว ทั้งหมดเป็นเรื่องของ Waste to Energy Program นะเป็นโครงการจัดการขยะที่นะเอาขยะออกมาทำเป็นแหล่งพลังงานนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ หลังจากจบ reading เหมือนเคยครับนักศึกษาก็จะเจอกับศัพท์อีก 10 คำนะที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับนักศึกษาลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ อย่างที่ครูเคยบอกนะครับ เราจะ pause วิดีโอก่อนสัก 10 นาทีนะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนครูเฉลยนะครับ มีศัพท์อะไรบ้างที่น่าสนใจ เรามี apply เจอมาตั้งแต่unit ที่ 1 แล้ว apply แปลว่าการปรับประยุกต์ใช้นะ ปรับหรือประยุกต์ใช้ energy เจอแล้วเมื่อกี้นะฮะ พลังงาน export ส่งออก fuel เชื้อเพลิง import นำเข้านะ มี import ก็ต้องมีอะไรครับ export นะครับคำตรงข้ามกันนั่นเอง management การบริหารจัดการ remain still ยังคงนะ renewable นะทดแทนหรือยั่งยืนนะพลังงานทดแทนหรือพลังงานที่ยั่งยืน solution นะครับการแก้ปัญหาแล้วก็ waste ขยะนั่นเองนะครับ สมมุติว่านักศึกษาไปทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กลับมาดูเฉลยพร้อมกันนะกลับมาดูเฉลยพร้อมกัน ข้อ 1 This world โลกใบนี้ is relying on rely on แปลว่าพึ่งพานะ mainly โดยหลักๆเลยนะโดยหลักๆเลย โลกของเราพึ่งพาอะไรครับ fossil fossil เมื่อกี้เจอแล้วแปลว่าซากพืชซากสัตว์อะไรที่ทำจากซากพืชซากสัตว์ครับที่เรียนมา อะไรเอ่ย มีคำเดียวคือ fuel F U E L fossil fuel โอเค ข้อแรกถูกไหมครับ The world is relying mainly on fossil fuel นะ โลกเราพึ่งพาหลักๆเลย พึ่งพาแหล่งพลังงานมาจาก fossil fuel นะครับ ข้อ 2 Many car industries in Thailand industry แปลว่าอุตสาหกรรมนะ car industry ก็อุตสาหกรรมยานยนต์หรือการผลิตรถยนต์นั่นเองนะครับนะอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย dot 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 นะประธานมาแล้วตัวนี้ต้องการกริยา ตัวนี้ต้องการกริยานะเขา dot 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 parts part แปลว่าอะไรนะแปลว่าชิ้นส่วนหรืออะไหล่ชิ้นส่วนหรืออะไหล่ from Japan จากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทำอะไรจากนะจากประเทศญี่ปุ่นได้ ก็มีนำเข้ากับส่งออกถูกไหมฮะ ส่งออกได้ไหม ส่งออกจากประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ได้ว่ามันเป็น from อยู่ด้วย เพราะนั้นน่าจะเป็นอะไรครับ import from import from นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ถูกเนาะทันอยู่ไหมครับ ข้อ 3 nowadays ปัจจุบันนี้ artist artist ก็คือพวกศิลปินทั้งหลายนะ find new way นะค้นพบวิธีการใหม่ๆ of turning ในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง into artworks ให้เป็นงานศิลปะ เปลี่ยนแปลงอะไรดี ตัวนี้ต้องการคำนามนะ เท่าที่ครูดูนะครับ มี energy มี waste นะครับ น่าจะเหมาะที่สุดน่าจะเป็น waste W A S T E นะ waste ก็คือเปลี่ยนแปลงขยะให้มันเป็นงานศิลปะนั่นเองนะให้เป็นงานศิลปะนั่นเองนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ข้อ 4 many developing countries นะ develop แปลว่าพัฒนา เติม ing เข้าไปกำลังพัฒนา ถ้าก็เติม ed แสดงว่าทำไมครับ พัฒนาแล้วนะ แต่ตอนนี้เป็น developing countries นะ ประเทศที่กำลังพัฒนา do not have a good waste dot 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 plan ไม่มีแผนการ dot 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 ขยะที่ดีพอ แผนการ dot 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 ขยะที่ดีพอ แผนการอะไรดี ข้อนี้น่าจะเป็น management.
แผนการจัดการขยะที่ดีพอ เขียนไหมครับ ผ่านไป 4 ข้อ ยังถูกอยู่ไหมฮะ น่าจะถูกอยู่เนาะนะ เป็นศัพท์ที่เรียนมาแล้วเท่านั้นเลย เอามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้ใช้แม่นๆเนาะนะครับ มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาบอกว่า wind water and sunlight นะครับ ลม น้ำ แล้วก็ sunlight นะ แสงอาทิตย์ are considered as นะ เป็น passive voice นะ ถูกจัดให้เป็นหรือถูกพิจารณาว่าเป็น dot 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 energy sources นะ เป็นแหล่งพลังงานแบบใดนะ ลมหมดไหม ไม่หมด น้ำก็ไม่หมด sunlight ยิ่งไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นแหล่งพลังงานที่เขาเรียกว่าแหล่งพลังงานยั่งยืนหรือแหล่งพลังงานทดแทน ข้อนี้เป็น renewable energy sources ข้อต่อไป The number of unemployment employ แปลว่าการจ้างงาน employment นะ เป็นคำนามการจ้างงาน เติม un เข้าไปแปลว่าไม่ ในที่นี้ก็คือการว่างงานนั่นเองนะครับ ตัวเลขการว่างงานใน the United States นะครับ ที่ไหนฮะ สหรัฐ มัน dot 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 very high ยังคงอยู่ในตัวเลขที่สูงมากๆนะ ข้อนี้ก็คือ remain remain นะ ยังคงอยู่ในตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ ข้อ 7 ทันไหมครับ In order to เท่ากับ for f o r for เพื่อที่จะต้อง pass the exam เพื่อที่จะสอบให้ผ่าน spending time studying นะ spend นะ spend ใช้อยู่ 2 อย่างเนาะ ไม่ spend money ก็ spend time นะ ไม่ใช้จ่ายเรื่องเงินก็ใช้จ่ายเรื่องของเวลานะ spend time ข้อนี้ใช้เรื่องของเวลานะ เพื่อที่จะให้สอบผ่าน การใช้เวลากับการเรียน is a เป็น a for EST students เป็นอะไรครับ เป็น a เหลือไม่กี่คำแล้ว a solution เป็นวิธีแก้ปัญหาเดียวของนักเรียนที่โรงเรียน EST EST โอเคนะ ข้อ 8 ครับ Thailand is the country that can dot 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 million tons of jasmine rice worldwide นะประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถนะ can ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 แน่นอนนะว่า can เป็นกริยาช่วยเนาะนะประเทศไทยสามารถทำอะไรข้าว jasmine rice ข้าวมะลินะข้าวหอมมะลิได้เป็นล้านล้านตันเลยทั่วโลกนะรู้จักกันดีเนาะประเทศไทยทำอะไรครับทำอะไรกับข้าวมะลิส่งออกนั่นเอง export โอเค export นะครับ 8 ข้อแล้วนะ อีก 2 ข้อนะครับ Because of bad behaviors behavior แปลว่าพฤติกรรมนะ bad behavior ก็คือพฤติกรรมที่มันไม่ดีไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม teachers ก็เลย decided to นะ decide มาจาก decision D E C I S I O N decision การตัดสินใจ decide ก็เป็น verb นั่นเองนะครับ เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจารย์หรือครูก็เลยตัดสินใจที่จะตามหลัง to เป็นกริยาช่องที่ 1 ตามหลัง to เป็นกริยาช่องที่ 1 นะ verb infinitive นั่นเองนะครับ เหลืออะไรข้อนี้นะอาจารย์ตัดสินใจที่จะ more rules rule แปลว่ากฎระเบียบมากขึ้นนะครับ กับนักเรียน อาจารย์ตัดสินใจที่จะ apply ปรับใช้นะปรับใช้หรือประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะ a nuclear power plant a nuclear power plant plant ก็คือโรงงานโอเคไหมครับนะโรงงานนะโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ needs wind dot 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 ต้องการอะไรที่เกิดจากลม to run its turbines เพื่อไปหมุนใบพัด to cool down the system เพื่อทำให้ระบบของโรงงานมันเย็นลง เหลือข้อเดียวครับ wind energy โอเคไหม10 ข้อหวังว่าจะถูกหมดนะครับ ถ้าไม่ถูกหมดก็ลองนะครับกลับไปทำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาดูเฉลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ part ของ reading 1 นะครับ จบที่ตรงนี้ครับ